สวัสดีครับ วันนี้ ทางบริษัทจันทร์เกษมนะครับ ก็จะมาแนะนำเจ้าเครื่องวัดดอกยางนะครับสำหรับตัวนี้ชื่อ groove glove นะครับ เป็นสินค้าของ Tire Profile ซึ่งการทำงานของมันดูหน้าตาก่อนหน้าตาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ groove glove นี่คืออะไรหน้าตาเหมือนโทรศัพท์ แต่จริงๆมันคือเครื่องวัด ดอกยาง หรือสแกนความลึกดอกยาง นะครับ การใช้งานของมันก็แค่หนึ่งสิ่งที่คุณต้องมีก็คือรหัสเข้า โซเชียลก่อนอ่ามันจะเป็นคลาวด์ ซึ่งจะต้อง มีรหัสสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของมันนะครับสองก็คือต้องมีสัญญาณ Wi-Fi ที่จะเชื่อมต่อกับมัน มันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีสัญญาณ Wi-Fi หลังจากเชื่อมต่อมันเสร็จนะครับอ่าลองเปิดเครื่อง เครื่องก็จะรันโปรแกรมขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ การเชื่อมต่อนั้นอาจจะใช้สัญญาณ hotspot จากตัวเครื่อง mobile ของเราก็ได้ ครับสัญญาณ Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ ตอนนี้เราเปิด hotspot ให้มันนะครับ ซึ่งถ้ามันได้รับสัญญาณแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นสัญญาณสีเขียวแบบนี้ก็จะมีขั้นตอน นะครับ จากนั้นก็เลือก คลิกไปที่รูปยาง รูปยางรูปนี้นะครับรูปตรงนี้ พอคลิกรูปยางเสร็จมันจะขึ้นรูปรถขึ้นมานะครับ จะเป็นสี่ล้อ เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็ได้ อยากให้เป็นหกล้อ นะครับ หรือหลายล้อ หรือเป็น หางพ่วง อันนี้ล้อเทียบเลย ที่การก็คือเลือกล้อก่อนว่าเราจะ สแกนล้อไหน เราเลือกล้อไหนก่อนก็ได้ อ่าเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู ล้อที่ต้องการที่จะสแกน จิ้มไป แล้วจากนั้นก็จะใช้วิธีการอ่าอย่างนี้นะครับ ก็จะให้ตัวส่วนของตรงนี้เลย อ่าเลยขอบ เลยขอบยางไป บีบปุ่มสองปุ่ม แล้วก็ลูดผ่านมา แค่นั้นวิธีการ เดี๋ยวผมลองทำให้ดู อ่า เห็นไหมครับ สิ่งที่เราได้ก็คือ ความลึกของดอกยาง เฉลี่ย เฉลี่ยนะครับ อาจจะเฉลี่ยทุกร่องตรงนี้ นะครับ ที่มันอาจเจอ โดยเอาค่าที่เยอะที่สุด มาเฉลี่ยอย่างน้อยสามร่อง อ่า ถ้าไม่มั่นใจเราอยากจะสแกนซ้ำก็ได้ เอาอีกทีอ่ะซ้ำเข้าไปอีกที นะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเจอ จะเจอสะพานยาง เดี๋ยวผมลองสมมุติผมจะสแกนเอาไปล้อนี้แล้วกัน เป็นสแกนให้ตรงสะพานยางว่าเกิดอะไรขึ้น ห้าจุดเก้า กับ สี่จุดห้า ซึ่งในกรณีที่ยางรถคันเดียวกันมันไม่ควรจะต่างกันเยอะ วิธีเนี้ยคนที่เทสจะต้องใช้ อ่าเซนส์ดูว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราอาจจะสแกนซ้ำแล้วลองเลื่อนไปตำแหน่งใหม่ดู อ่ามันก็จะเป็น ห้าจุดเก้า นะครับ ซึ่งล้อควรจะใกล้เคียงกันถ้าถ้ามันปกติ แต่ถ้าสแกนซ้ำสองรอบสามรอบยังเป็นตัวเดิมก็แสดงไม่ใช่ แต่โดยหลักๆของมันก็คือทำให้ขั้นตอนการทำงานนี่ง่าย สแกนทีเดียวนะครับ ก็จะได้ข้อสรุปเลย เดี๋ยวขั้นตอนการใช้งานเดี๋ยวแนะนำต่อไปเริ่มครับ จะทำการสแกนรถ คันนี้ นะครับ เริ่มจากคลิก ตรงนี้นะ ครับทีนี้เราก็จะทำการใส่ข้อมูล โดยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือตัวลายเส้น ลายเส้นเพลทเนี่ย เพื่อจะบอกถึงว่ารถคันนี้ ป้ายทะเบียนอะไร เราจะใช้วิธีการพิมพ์ก็ได้ แต่ผมใช้วิธีถ่ายดีกว่า เราจะได้รู้รถอะไรด้วย อ่ะ วิธีการถ่ายก็คือเราจะให้เห็นรูปรถ แล้วก็รูปป้ายทะเบียน อ่ะ เรากดถ่าย โอเค ขึ้นเลขเรียบร้อยแล้ว ทำการส่ง นะครับ ข้อมูลก็จะเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ทำการส่งเข้าไปที ส่ง อ่ะ อย่างอื่นเราไม่เอา เราจะรีบวัด เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการสแกน คันนี้เป็นรถหกล้อ เราทำการเปลี่ยนนะ เราเปลี่ยนตอนนี้มันเป็นรูปรถเก๋งอยู่ อ่ะ เราเปลี่ยนเป็นข้างหลังหกล้อ อ่ะ เป็นหกล้อ เดี๋ยวเราจะเริ่มสแกนล้อหน้าขวาก็ได้ เราจิ้ม อ่ะ มาดูครับ อ่ะ ดูวิธีการ วิธีการนะครับ ผมจะเริ่มสแกน อ่า เราก็จะได้ความลึกดอกยาง นะครับ เร็วไหม อันนี้เป็นสรุปนะครับ ของดอกยางเส้นนี้ อ่า เราจะไปวัดเส้นถัดไป เอาล้อด้านในก่อนก็ได้ เรียงลำดับ นะครับ อ่า เริ่ม สแกน ได้ยินเสียงนะ อืม อ่ะ ล้อต่อไป อืม มา เอา ฝั่งนี้ก็ได้ โล่งๆดี อ่า ล้อด้านในก่อน อ่า ล้อต่อไป ล้อหน้าเลย อ่ะ ล้อสุดท้าย โอเค นี่คือผลจากการสแกน นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการส่งข้อมูลตรงนี้เข้าไปในระบบคลาวด์ เรียบร้อยเป็นสีเดี๋ยวเราจะทำการเริ่ม วัดดอกยางเอาล้อไหนก่อนดิล้อหน้าขวาก็ได้มา วัดล้อหน้าขวาเนาะ อันนี้เราเลือกเป็นรถเก๋งรถ passenger นะมีสี่ล้อถ้าอยากเปลี่ยนก็คลิกตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มวัด อ่าวิธีการเหมือนเดิม ให้เลเซอร์มันเลยล้อไปแล้วก็บีบแล้วก็ลากผ่านมา เห็นไหมครับได้ความลึกดอกยางเฉลี่ยแล้ว หกจุดหก มิล อ่ะล้อต่อไป เราจะทำล้อไหนก่อนก็ได้นะเราเลือกคลิกเอา อืมเจ็ด อย่างรถกระบะโล่งๆเราจะทำข้างบนก็ได้ตรงไหนก็ได้ อ่ารอ โอเค ห้าจุดหนึ่งถ้าอย่างเราสแกนแล้วเราไม่มั่นใจเราคลิกบอกว่า ขอเทสอีกที โอเคชัวร์แสดงว่าชัวร์ อ่ะโอเควิธีการสแกนอ่ะดูอย่างนี้ก็ได้จะได้เห็นแสงเลเซอร์นะเดี๋ยวแสงเลเซอร์มันจะวิ่งผ่านนะ อ่าเห็นไหมครับ เราก็จะได้ข้อสรุป ว่ารถคันนี้ล้อหน้าซ้าย หกจุดหก หน้าขวา หกจุดหก แต่ล้อหลังมีความต่างนิดหน่อยนะครับก็คือแบบนี้สีเขียวก็คือก็คือ ว่าตอนเนี้ยมันผ่านเกณฑ์ นะครับถ้ามันเป็นสีเหลืองก็คืออยู่ในสุ่มเสี่ยงแล้วแต่ถ้าเป็นสีแดงก็คือไม่ได้ นะโอเคครับตรงนี้ หลังจากที่เราได้ใช้ตัวเครื่องไปสแกนหน้ายางมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็จะมาเข้ามาดูที่ตัวในส่วนของเว็บไซต์หลัก นะครับเว็บไซต์หลักก็จะเป็นตัว treadspec นะครับซึ่งจะต้องมี อ่า email address แล้วก็ password ในการเข้า นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเลือกว่าเราจะค้นข้อมูลจากเครื่องที่ไปวัดเนี่ย ตัวไหนนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวหมายเลข ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหมายเลขหกนะครับ โอเคของเราก็อยู่ตรงนี้ นะครับก็จะมีหลายเครื่องเลยที่อยู่ในนาม address เดียวกันนะครับโดยเราไปดูที่เครื่องหมายเลขหก ดูประวัติสแกนของหมายเลขหกนะครับ ตรงนี้ประวัติที่เราถ่ายวันนี้วันที่สามสิบ สามสิบ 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 โอ้หลายคันเลยวันนี้ ยี่สิบเก้าอันนี้ของวันอื่นละ วันนี้เราถ่ายก็มีรถอ่าเราไปดูรถกระบะก็ได้ อ่าดูประวัติสแกนของตัวรถกระบะ อ่ารถกระบะ หมายเลขทะเบียนทอพุเท่าบอใบไม้สามห้าหกห้านะครับใส่เลขใส่อะไรไปบ้างตรงนี้มันจะขึ้นข้อมูลมานะครับว่าเราใส่อะไรไปบ้างมันก็จะโชว์อย่างนี้ สิ่งที่ได้มาก็คือว่าดอกยางทั้ง สี่เส้นผ่านเกณฑ์สีเขียวนะครับ alignment ไหม แนะนำการการแนะนำการสึกหรอนะจะต้องตั้งศูนย์ไหมมันบอกไม่ต้อง นะครับแต่ให้สลับยางหน่อยก็ดีนะครับให้สลับยางเมื่อจำเป็นนะครับก็จะมีข้อสรุปตรงนี้ ส่วนต่อมาก็คือประสิทธิภาพการยึดเกาะถนนนะครับเทียบกับยางใหม่ยางใหม่เป็นโซนสีเทา แล้วก็สีเขียวนี่ก็คือยางของรถคันนี้ นะครับก็คือเกินมาตรฐานไป แปดเปอร์เซ็นต์ ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตรขณะพื้นเปียกนะครับทีนี้มาดูร่องดอกยางของแต่ละดอก หน้าซ้าย นะครับ หน้าขวาหลังซ้ายหลังขวาดูทีละร่องนะครับแต่ละร่องอ่าถ้าต้องการละเอียดงี้ นะครับ อ่าตัวต่อไปเมื่อกี้เราสแกนไหนลองไปดูรถหกล้ออ่ารถหกล้อก็คือคันนี้นะครับเราไปดูผลสแกน โอเคผลสแกนรถหกล้อหมายเลขสามสอง หกเก้าสามแปดนะครับสแกนเมื่อวันที่เท่านี้ อ่ายางทั้งหกเส้นนี่ก็จะเป็นสีเขียวก็หมายถึงทั้งหกเส้นสบายใจละผ่านเกณฑ์แต่แต่โปรแกรมแนะนำให้คุณอ่าไป จะตั้งศูนย์ล้อหน่อยนึงรวมทั้งสลับยางด้วย นะครับซึ่งเกณฑ์ของมันก็ เกินมาตรฐานไป แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันในโซนสีเขียวเนี่ยครับ ล้อ หน้าซ้ายล้อหน้าขวามีการเฉือนนิดนึงส่วนเนื้อตรงนี้หายไปก็ตามของจริงเลยนะครับของจริงก็คือดอกยางลายนี้หายไป ล้อหลัง ด้านในด้านซ้ายด้านในซ้ายเราก็จะรู้ตำแหน่งของมันนะครับ หลังในขวา ก็จะครบทั้งหกล้อนะครับก็จะสรุปข้อมูลตรงนี้สิ่งที่พิเศษของมันก็คือช่วยลดเรื่องของกระดาษและเอกสารโดยลูกค้าสามารถที่จะ ดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะสแกน สแกนในส่วนของ คิว อาร์ Code นะครับมี เครื่องโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์สมัยใหม่เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้หมดละเดี๋ยวผมลองลองดูว่าว่าเราจะจัดการกับมันยังไงโดยที่ลูกค้าไม่จำเป็นต้องมีกระดาษ แค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เข้าไป อ่าครับข้อมูล ก็ส่งตรงนี้ให้ลูกค้า ได้เลยรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับก็จะมี แบบเดียวกับที่เรามีที่หน้าจอแบบนี้เลยนะครับ สังเกตไหมครับ แบบเดียวกัน ซึ่งไม่ต้องเปลืองกระดาษ กับอันต่อมาก็คือเราสามารถที่จะ สามารถที่จะส่งเมลให้ลูกค้าก็ได้นะครับลองปิดไปดู อ่าเนี่ยนะครับ เราสามารถส่ง report ตรงนี้ให้ลูกค้าก็ได้ ส่งเป็นเมลก็ใส่อีเมลลูกค้าเข้าไป แล้วก็ทำการส่งนะครับ ก็จะได้กระดาษในแบบเดียวกัน ขอบคุณครับ